สายลมโบกผิวโบกผิวพัดผิวละลองไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
กราบขอบคุณไปอย่างสูงครับพ่อแม่พี่น้อง
แหม่มนะจ๊ะ
แฟนคลับ FC ที่ตามกันมาแล้วก็
ชะ
ชาวจังหวัดกำแพงเพชรนะครับวันนี้
ขอบคุณครับ
กำแพงเพชรก็แตกไปที่เรียบร้อยแล้วครับนี่
อะไรแตกคะ
อบอุ่นใจจริงๆครับ
รีบครับ
ขอบคุณมากครับ
มองอะไรกันเหรอ ทำไมอ่ะเป็นแดนเซอร์
แดกคาราบาวเป็นงี้ไม่แดกกันนะขอบคุณมากครับ ครับ
ทำไมกูยิ่งเล่นรางวัลยิ่งน้อยวะ
เฮ้ยคนมันเยอะเขาจะเข้าไม่ถึง
ควรจะเข้าถึงได้ตั้งแต่แรกแล้วขอบคุณมากครับเก้าอี้ก็ไม่เสียเขาเก็บตังค์ไว้ทำอะไรกันนักหนา ถ้าเกิดมีเก้าอี้กูยังพออารมณ์อร่วยได้เพราะต้องเอาตังค์ซื้อเก้าอี้
เหมือนกูเมื่อกี้กูลงไปแจกทำบุญน่ะกูไม่รู้ตังกูหายไป100เขาให้รางวัลมา
จริงเหรอ
แล้วกูไม่รู้จะทำยังไง
ทำยังไงอะ
กูก็เลยเอาที่เขาทำบุญน่ะคืนมา
ดี เจริญ ไอ้เหี้ยตังค์ทำบุญอีเวน
ก่อนอื่นนะครับต้อง
หยอกเล่นหยอกเล่นนะคะ
กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะครับ
ใครจ๋าแม่จ๋า
แล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับแฟนคลับ
หนูเหรอจ๊ะ
FC ทุกท่านนะครับ
แม่ทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหนูก็ไม่รู้ว่าใครไง แต่แม่เรียกสีฟ้ามาแล้วอย่างเงี้ยหนูมาเลย แม่อึ๊บเอาเร็วอึ๊บอึ๊บอึ๊บเร็วแม่ลุกเร็ว
มาครับ
เดินเดินมาเร็วเดินมาหนูมาหนูมา
โอ้ ทำไม
นุ่นมานุ่นมาไม่รู้หรอก
แม่ไม่เรียกที
เรียกแม่ให้หมด
ทำไมแม่ไม่เรียกทีเดียวหมดเลยอ่ะ แม่เรียกทีละคนทีละคนทำไมแม่
แม่เขาจำชื่อไม่ได้
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เหมือนเจ้าภาพเลยเนาะ แต่ไม่ใช่ขอบคุณมากครับ
เอายังแม่ปล่อยแบงค์ยังหนูจะได้หยิบ
มาครับอ่ะน้องนุ
ขอบคุณนะคะ
มาแม่
ฮะ
ครับแม่
แม่เขาบอกว่าเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์ก็ถูกแล้วแม่ถ้าเคยเห็นในหม้อหุงข้าวก็แปลกแล้ว ฉันก็อยู่ในโทรทัศน์อะสิ
ขอบคุณครับแม่
เป็นลิเกหม้อหุงข้าวเงี้ย
ตัวโจ๊กเอาไป100พระเอก500ดู
เออ
น้องนุ่น
มึงกับกูไปตั้งคณะกันดีกว่าเติ้ล กูเป็นนางเอกมึงเป็นพระเอก
จะมีคนดูเหรอ
เออ
ครับ อุ้ยหาแล้วเขาจึงควักแบงค์พันออกมา
ไอ้ยา
ขอบคุณคุณแม่จากลำปางนะครับ
เขาไม่ได้ปาเฮ้ย
แม่
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวตอนตายจะนอนตะแคงตายนะแม่นะ เสียงอยู่ซ้ายเสียงอยู่ซ้าย
พี่นุรับรางวัลครับจากน้อง
สุดยอดเลยค่ะ
นะครับ
ให้เลยครับ
อ้าว มันเงียบว่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
วังเวง ออกมาฉากเดียวต้องใช้เสียงให้คุ้ม
ครับ
มาครับ
วันนี้เขาเล่นเรื่องดำดงใช่ไหมหนูมีชื่อว่าดำดิ่งออกฉากเดียวหายแม่มเลย ไปเจอกันอีกทีลาลงนะแม่นะ
อ่ะน้องโน้ตเชิญพูดอะไรกับชาวกำแพงเพชรสักนิดหนึ่งครับ
ก่อนอื่นนะครับต้องกราบขอบคุณนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะครับณสถานที่แห่งนี้นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับทีมงานบ้านบารมีนะครับขอบคุณแฟนคลับ FC ชาวจังหวัดกำแพงเพชรด้วยนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่พวกเราได้มาทำการแสดงนะครับมีครั้งแรกแล้วพวกเราก็อยากจะมีครั้งต่อๆไปนะครับ
ครับ
ถ้ายังไงว่าวันนี้ทีมงานบ้านบารมียังพอมีความดีอยู่บ้าง
ครับ
ขอยกให้กับทางคณะผู้จัดหาแต่ถ้าค่ำคืนนี้ผิดพลาดประการใดทีมงานบ้านบารมีขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวครับ
ครับ
คืนนี้รับชมลิเกอย่างมีความสุขนะครับขอบคุณนะครับ
ขอเสียงปรบมือสักหนึ่งครับ
ครับ
รางวัลใครครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
หากมีความดีขอมอบให้กับท่านเจ้าภาพ
ครับ
หากเราผิดพลาดประการใดก็โทษท่านเจ้าภาพเลยครับ ที่หามาดู
ไม่โทษตัวเองเลย
ขอบคุณครับ
อินทิรา
เพคะ
บัดนี้เราทั้งสองคนครองรักกันเป็นเวลานานไม่ว่าวันข้างหน้าจะพบเจออุปสรรคสิ่งใดข้ามัสวินก็จะขออยู่เคียงข้างเจ้าไม่หนีเจ้าไปไหนอย่างแน่นอน
หม่อมฉันอินทิรา ก็ขอสัญญา ว่าจะรักเจ้าพี่แต่เพียงผู้เดียวเพคะ
เจ้าสัญญานะแต่ว่าวันนี้คงถึงเวลาที่เราทั้งสองคนต้องแยกทางกัน จากกันครั้งนี้จากกันแค่กายหัวใจเราจะไม่จากกัน ก่อนจากพี่จะมอบแหวนวงนี้ให้เป็นแหวนแทนใจ ยามพี่เห็นหน้าอินทิราคาใดต้องเห็นแหวนอยู่ในมืออินทิราคานั้นดูแลตัวเองให้ดีนะอินทิรา โชคดีนะ
รักษาพระวรกายด้วยนะเพคะ
จ้ะ